เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมในช่อง Ananmoney นะครับผมวันนี้จะมาสัมภาษณ์นะครับผมคุณคริปโตแมนนะครับผมแล้วก็เราจะมาเข้ามาดู พื้นที่นะครับผมที่คุณคริปโตแมนได้เปิดแบรนด์เสื้อของตัวเองขึ้นมานะครับผมเป็นแฟชั่นดีไซน์อันหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผมคุณคริปโตแมนครับ
สวัสดีครับคุณป้อมสบายดีนะครับผมยินดีต้อนรับ
สบายดีครับ ขอบคุณมากครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมาอัดกันได้เนี่ย
<laughs>
<laughs> เรา test ผิด test ถูกกันหลายรอบอยู่เหมือนกันครับผม
หายตัวกันไปต่อหน้าต่อตากันหลายรอบเลยครับเมื่อกี้
ครับผมก็เวลานี้ถ้าถึงช่วงที่ผมหายตัวไปก็ยังคุยกันอยู่นะครับผมเพราะเราใช้ ตัว Discord ในการสื่อสารนะครับเพราะว่าตัวไมค์ของตัว Decentraland ยังเป็น beta อยู่นะครับยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่โอเคเท่าไหร่เราอยู่ในมิติเดียวกันอยู่ใช่ไหมครับอยู่ใน DG ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผมตอนนี้เราอยู่ใน DG ครับผม
โอเคอย่าเพิ่งไปมิติอื่นเนาะอยู่ที่ <laughs> ก่อน
โอเคครับผม
โอเคยินดีต้อนรับสู่ร้านนะครับผมวันนี้ก็เป็นร้านของแบรนด์ที่ผมพยายามจะสร้างเป็น แฟชั่นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมได้เริ่มพยายามจะสร้างตั้งแต่โควิดมันเกิดขึ้นนะครับช่วง มีนา 2020 ตอนนั้นร้านอาหารที่อังกฤษผมต้องปิดแล้วก็เลยหลบกลับไปอยู่ไทยเลย แล้วก็มี
อืม
downtime เยอะช่วงนั้นก็เลยเริ่ม กลับไปศึกษาคือผมเคยเรียนสื่อสารคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เป็นเวลานานมาแล้วหลายสิบปีแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่มี Bitcoin เลยแต่ว่า ยังเกี่ยวกับ distribute ledger เฉยๆนะครับตอนนั้นก็เลย
อืม
ได้เคยมีพื้นฐานนิดนึงเกี่ยวกับคริปพื้นฐานที่บล็อกเชนเขาเกิดขึ้นมานะครับบน distribute ledger เนี่ย ก็เลยสนใจกลับมาสนใจเพราะมีเวลาเยอะมากก็เลยเริ่มลงทุนตอนนั้น Bitcoin มันลงไป 3,000 ถึง 6,000 นะครับที่ผมเริ่มศึกษานะตอนนั้นแต่เริ่มซื้อประมาณ
อืม
6,000 ดอลลาร์นะเป็น US ดอลลาร์ ต่อ1 Bitcoin ตอนนั้น ก็แล้วสักพักอยู่ดีๆในช่วงปีนั้นมันก็คือเหมือนมัน crash ไปเพราะโควิดอะครับแล้วก็ บูมขึ้นมาเลยแล้วก็เลยทำให้ผมได้มีทุนไปเริ่มลงทุนใน NFT แล้วก็ได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้เกี่ยวกับอนาคตว่าเทคโนโลยีเนี้ย ในปีนี้ที่มันกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเกิด adoption ขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับผม
มันจะเปิดประตูอะไรให้เราได้บ้างนะครับก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์สร้าง community ที่เราเห็นที่เรารู้จักกันอยู่แล้วตอนนี้ใน NFT นี่จะ community นี่จะพยายามแข่งขันกันมากว่า community ไหนจะแน่นกว่ากันจะมีการ
อ่า
support กันเยอะกว่า
อันนี้จริงเลยนะครับผมก็ในแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ก็มีการสร้าง
เริ่มต้น
community ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับผม
ใช่ไหมครับผมก็คือข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ ใน space นี้มันแบบ evolve ไปเร็วมากเลยคือแบบพัฒนากันเร็วมากเลยจากตอนแรกที่เริ่มในปี 2020 มัน NFT นี่ยังไม่มีตัวตนตอนแรกเพิ่งเริ่มมาก็พวก CryptoPunk อะไรพวกนั้นแต่ผมไม่ได้พวกนั้นน่าจะเป็น OG จริงๆพวกแบบ old school ที่อยู่มานานจริงๆหรือไม่ก็ artist crypto artist ต่างๆที่เขาได้ CryptoPunk ขึ้นไปนะครับแต่ว่าตอนแรกๆมันก็เป็นแค่ art ผมซื้อพวกศิลปะบน Nifty Gateway ที่เป็นศิลปะของศิลปินแบบระดับ again ระดับ old school ครับแนวหน้าแล้วก็เลยซื้อตอนนั้นมันเหมือนจะเชิงที่เขาเรียกกันว่า
อืม
bubble ของ NG ของ Nifty Gateway นิดนึงก็คือซื้อปุ๊บแบบ flip ได้ทันทีแบบคูณ4คูณ5อย่างเงี้ยครับถ้าเรามีโอกาสที่จะซื้อได้หรือถูกคัดเลือกหรือซื้อทันในช่วงแรกๆเขาให้แข่งกันซื้อ
อ๋อ
โดยไม่ต้องเสียค่าแก๊สแค่เขาเปิด drop ปุ๊บเราก็ต้องรีบกดเข้าไปซื้อแค่ตั้งเวลาว่ามาให้ทันแค่นั้นแต่พอหมดก็หมดเลยคนก็เอามา flip ทันทีแบบ คูณ10ก็มีครับหลายหลายหลายชิ้นแบบทันทีเลยนะภายในชั่วโมงหนึ่งที่ drop ก็ปล่อยต่อไปเลย แล้ว
ก็ เป็นเรื่อง
นั่นคือแค่ศิลปะล้วนๆนะครับยังไม่มี utility ยังไม่มี utility อะไรเลยแค่เป็นศิลปะของอย่าง Fuck Render ของ Beeple ที่เราเห็นในยุคแรกๆก็อยู่บน NG ที่แบบมีการเริ่มมีการให้ auction ที่$1อะไรตอนนั้นที่มีข่าวว่า
อืม
คนเก็บขยะในนิวยอร์กเขา auction ได้เขาได้ entry แล้วก็ขายคือแบบเก็บไว้ขายให้ลูก จบเรียนอะไรได้เลยอ่ะคือแบบชีวิตเปลี่ยนเลยจากแค่$1ที่ใช้ไปบน Nifty Gateway
ชีวิตเปลี่ยนเพราะ NFT ได้นะครับผมอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่
ใช่ครับช่วงแรกๆแบบบูมมาก <chuckles> หลายคนก็เห็นข่าวก็แบบโอ้โหเปลี่ยนชีวิตกันไปหลายคนเลย ล่าสุดก็ที่โกซาลีที่อินโดป่ะครับใช่ไหมที่ขายเซลฟี่
อ๋อ ใช่เลยครับผมที่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับผมแล้วก็ตรงหน้าคอมเป็นเวลา5
<chuckles>
ปีเลยนะครับผมถือว่าเป็นคนที่
สุดยอดเนาะ
อดทนจริงๆนะครับผมแล้วก็เขากล้าที่จะเอาตัวเองนำเสนอออกมานะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผม
Consistent แล้ว เขาคิดวางแผนไว้เป็น5ปีเลยเหรอเขารู้ตอนนั้นมันยังไม่มีแนวโน้มที่จะมี NFT เลยเนาะแต่ว่ามันอาจจะบังเอิญที่เขา สร้างโปรไฟล์ของเขาในรูปแบบศิลปินเซลฟีหรืออะไรสักอย่างที่ ก็เหมือน Beeple ที่ใช่ไหมครับที่ทำ ภาพ Everyday เป็นเวลาตั้งกี่ปีเขาก็ทำภาพทุกวันที่โพสต์ทุกวันแล้วก็สร้าง
อืม
อาจจะ inspire มาจาก Beeple ก็ได้
เป็นไปได้นะครับผมว่า
ไม่ต้องทำอะไรมาก <chuckles> นั่งถ่ายรูป <chuckles>
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้แบบ inspiration คนไทยนะครับผมคืออยากจะได้รับ inspiration จากคุณคริปโตแมนนะครับผมว่าคิดยังไงที่
อ๋อขอบคุณมาก
คือผมอ่ะเปิดตลาดนัดไลฟ์ NFT ของคนไทยขึ้นมาครั้งหนึ่งซึ่งผมก็ ลองดูว่า NFT ของคนไทยที่มีเป็นยังไงบ้างผมก็เข้าใจว่า
อะฮะ
เขาก็พยายามจะสร้างสรรค์ NFT ออกมาซึ่งพอเรา ประมาณ200-300ผลงานเนี่ยที่เรามาเปิดดูเนี่ย ผลงานส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นแนวสิงโตซะส่วนใหญ่ซึ่ง
อืมอืม
อันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดถูกผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับผมที่เขาเริ่มต้นแต่อยากจะให้คุณไอซ์แบบบอกถึงแบบการมี
ใช่
inspiration ส่วนตัวที่เพิ่มมากขึ้นจากสิงโตครับ
อา อาครับครับก็คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่จินตนาการของเราเลยจริงๆแต่ว่าจุดหลักๆที่อยากแกนหลักที่แบบอยากจะให้คิดไว้ก็คือการสร้าง utility สร้างเหตุผลที่จะให้คนเขาถือ NFT เราไว้อย่างเงี้ยครับอย่างรุ่นแรกและอย่างชิ้นแรกที่ใครจะ
อืม
drop เขาเรียกว่า Genesis กันก็คือแบบงานชิ้นแรกบน Blockchain ของฉันคือ Genesis อย่างใครมีที่ drop Genesis ไว้เนี่ยเราควรจะ reward collector ของเราที่ถือ Genesis ไว้คือหาวิธีผมอาจจะชี้แนะไม่ได้ว่าวิธีอะไรบ้างแต่ถ้าคิดได้จากข้างบนหัวก็มีพวกphysical ที่เราอาจจะแจกให้เขาได้ในทุกๆกี่เดือนหรืออะไรก็ว่าไปที่เราอาจจะพยายามสร้างมูลค่าในการถือ NFT ในการให้คนอยากให้มีสร้าง demand ใน NFT ของเรา ยิ่งเราผูกกับแบรนด์หรือจะไป collab กับแบรนด์ต่างๆเพื่อที่จะผลักดัน NFT ของเราในรูปแบบศิลปะในรูปแบบเหมือนเป็นบัตรสมาชิกอะครับเหมือนเป็นบัตรสมาชิกสู่ชั้นสู่ me as an artist อย่างเงี้ยครับก็
อืม
อันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ควรจะคิดไว้ลึกๆเลย แล้วทำอะไรที่จะพัฒนา develop project ไปก็ควรจะยึดจุดนั้นไว้ว่าเราจะ reward ยังไงเราจะ drive value ของ NFT ก่อนๆของเรายังไงแล้วก็ควรจะวางแผนดีๆไม่ควรจะแบบ flood แบบออกทั่วออกแบบนึกออกเปล่าออกทุกวันออกแบบ
นึกออกครับนึกออกนึกออกครับ
แต่อย่างโกซาลีนี่เขาแบบ one off นึกออกเปล่าครับเขามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกผมทำเซลฟีตอนนี้ขายมันก็ไม่มีใครมาซื้อแล้ว
อ่าจริงครับจริง
นึกออกเปล่ามัน ใครทำมันก่อนก็อันนี้ก่อนแต่ว่า อย่าง ในประเทศไทยมันยังมีอะไรอีกเยอะที่ผมเคยอาจจะเคยพูดในคลิปYouTube ที่ผมแนะนำในการสร้าง NFT ช่วงปี 2000 ผมคลิปนั้นน่าจะประมาณสิ้นปี 2020อะนะครับว่า แม้แต่ศิลปินช่างศิลป์ช่างสักอย่างเงี้ยเป็นศิลปินที่เก่งอยู่แล้ว สร้างสรรค์อยู่แล้วใช่ไหมเราอาจจะ reward ง่ายๆใครมี NFT นี้ก็คือ อาจจะมีให้เขามาสักนะเพราะคนที่มาอินกับงานเราตั้งแต่แรกเขาต้องชอบการสักการอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเป็น utility ในตลาด niche ของพวก tattoo lovers ไปนะพวกนั้นก็จะอาจจะแห่มาส่วนศิลปิน
อืม
ช่างสักดังๆในไทยอาจจะทำ NFT ออกมาคือมันไม่จำเป็นจะต้องนี่เป็นเหมือนแบบโทเค็นสำหรับชมรมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ add utility เข้าไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ปัจจุบันมันก็เหมือนลิงนะครับตอนแรกมันเป็นแค่ภาพ มันผมซื้อไปก็
ใช่ครับใช่ครับ
$2,000 ผมก็คิดเกาหัวเหมือนกันว่า กูทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า roadmap เขาว่าอย่างเงี้ยมันคือ promise ที่ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าจะมีศิลปินดาราคนไหนมาซื้อมันก็นอนอยู่ที่ฟลอร์อยู่$600อยู่ตั้งนาน ไม่มีใครไปสนใจแต่พอมันได้
อืม
catch mainstream ปุ๊บแล้วเขาก็มีหนทางของเขาซึ่งก็ต้อง ให้เครดิตของทีมที่เขาผลักดันแนวทางไปได้ในแนวนี้แล้วก็อาจจะบังเอิญความโชคดีด้วยที่
อาดิดาสเข้ามาด้วย
มี Adidas มีสิทธิ์เริ่มจากศิลปินดังๆก่อน
อ่า
อย่าง Jay-Z เริ่มซื้อใช่ไหมครับแล้วมีพวก host show อย่าง TV show ดังๆที่คนดูหลายล้านอย่าง Jimmy Fallon อย่างเงี้ยก็ซื้อ มันก็ catch mainstream ไปแล้วคราวนี้ มันกลายเป็นว่าเขาทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่ซื้อลิงไว้ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพลิงมันคือ เขาเป็นโอกาสที่เราจะสร้าง
สังคมขึ้นมาครับ
เงินสร้างธุรกิจด้วยซ้ำสร้างธุรกิจสร้างสังคมหนึ่ง ที่เราอาจจะต้องได้เนม่าซื้อไปล่าสุดถ้าเขามีปาร์ตี้ Bored Ape ในปารีสผมก็จะไปเจอเนม่า <laughs> เรียกว่า มันกลายเป็นแบบ elite club เข้าไปในระดับหนึ่งเพราะตอนนี้คนแบบทั่วไปถึงผมมีเงินแบบกี่ล้านอะตัวละตอนนี้8ล้านกว่าถึงผมมีเงินขนาดนั้นผมก็คงคิดหนักว่าจะซื้อไหม หรือว่าจะยกเว้นว่าแบบเงินล้นฟ้าจริงๆโอเคซื้อได้แบบ บริษัทน้ำมันใหญ่ๆลูก prince อาหรับในอาหรับขุดน้ำมันอะไรเงี้ยโอเคเขาจะซื้อเขาซื้อแต่ว่าอย่างทั่วไปคนเราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันคือ opportunity ที่จะสร้างเงินขึ้นมาได้อีกแม้แต่ลิงหลายคนที่ซื้อไปตอน200ดอลลาร์600ดอลลาร์เนี่ยเขาไปทำ NFT project โดยที่ใช้ IP rights intellectual property right นะครับสิทธิทางปัญญาของลิงเพราะว่าเราถือสิทธิทางปัญญาของลิงนะถ้าเราซื้อเนี่ย IP rights อยู่ที่เราเราจะสร้างลูกบาสใส่หน้าลิงเราจะทำอะไรก็ได้เราจะสร้างผับเปิดผับ
อืม
ให้แค่ชมรมลิงเข้ามากินฟรีก็ได้แต่คนอื่นจ่ายแต่เราใช้ความดังของลิง ในการ publicize ตลาดสินค้าของเราแต่อย่าลืมเราต้องถือตัวนี้ไว้นะครับถ้าเราไม่ถือไว้ก็คือ
อื ม สิทธิประโยชน์ก็จะหมดไป
มันจะกลายไปเป็น ถูกต้องใช่ครับแต่ว่ามันยังเป็น gray area อยู่เพราะว่า ถามหลายคนถามว่าอ้าวถ้าฉันเปิดร้านอาหารตอนที่ แบบฉันถือลิงอยู่อะแล้วสักวันฉันขายไปตอนนี้นี่แล้วแต่จำวันที่ฉันเปิดฉันถืออยู่ทางกฎหมายมันว่ายังไงเขาก็บอกอยู่ว่าทาง
อืม
IP rights เนี่ยมันขึ้นอยู่กับถ้าคุณไม่ผลิตสินค้า ภายหลังจากที่ขายไปแล้วมันก็ไม่เป็นไร แต่อย่างอาหารเราผลิตสินค้าไหมเราแค่ใช้ชื่อร้านแต่เนื้อที่เราเสิร์ฟมันไม่ได้มี
อ๋อ
Bored Ape อยู่บนเนื้อ
<laughs>
ใช่ไหมมันยังเป็น gray area ที่ทุกคนมันถึงต้อง
ใช่ครับใช่ ครับ
อาจจะต้องมีการ regulate นิดนึงแต่ผมคิดว่านะเพราะว่า ผู้ถือลิงอยู่ก็อยู่แค่กี่พันคน6,000กว่ามั้งตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คจากหมื่นตัวนะครับก็ยังถือว่าแบบผมคิดว่า6,000คนนี้คือกลุ่มลิงนี่คือแบบแน่นมากๆคือแบบบางคนแบบ ส่งเงินส่งลิงเรือทำอะไรไปผิดเขาส่งกลับให้กันคือแบบนึกออกปะมันเขาไม่ เขาเหมือนพยายามจะสร้างให้ community เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าคนหนึ่งรู้สึก
ผมว่าเป็นสังคมที่น่ารักนะครับผม
ใช่โอน ETH ไปผิดมั้งแล้วดันไปเข้ากระเป๋าลิงคนหนึ่งที่มีลิงด้วยเขาส่งคืนให้เลยเพราะอยู่เป็นลิง You're my man you're my club คือแบบเราดูแลกัน
อันนี้ผมได้ยินมาอยู่เหมือนกันครับผมว่ารู้สึกน่ารักมากเลยครับ
6,000 มันเป็นอะไรที่ใช่ผมว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็มันก็จะ ลดการ FUD ใน NFT ว่าเอ้ยมันเป็นแค่ภาพมันเป็นแค่อะไรเงี้ยเพราะว่าเงินที่สร้างได้เนี่ยเป็นหลายล้านดอลลาร์ครับหลายคนที่ซื้อไปตอน600เขาไปทำอย่าง Jenkins The Valet ครับ Writers Room Project ตอนนี้ที่กำลัง floor อยู่ที่ 1.2 แล้วมั้ง เขาก็มีลิงของเขาแต่เขาใช้ความเขาเฉลียวฉลาดเขาสร้าง story ให้ลิงเขาตั้งแต่แรก
อืม
แล้วก็สร้างเป็น NFT project ขึ้นมาให้คนมาซื้อแค่ลิงซื้อได้ คนอื่นซื้อไม่ได้คนที่มีลิงเท่านั้นที่จะซื้อโปรเจกต์เขาได้ตอนนั้นนะครับ แล้วก็คราวนี้ทุกคนก็เลยเริ่มซื้อปุ๊บกลายเป็นคือแบบทำเงินได้หลายล้านภายในแป๊บเดียวทุกวันนี้ก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากที่ผมก็อินอยู่คือเขา จะเอาไปเขียนหนังสือ แล้วลิงของเราที่เข้าไปในหนังสือเล่มนี้ก็จะได้รับ royalty ตลอดชีวิตไปกับหนังสือที่ขายไป
โอ้โห
มีแค่ 69 ตัวนะครับที่เข้าในหนังสือเล่มนี้ได้ เขียนโดย Neil Strauss ครับนักเขียนที่ได้รับรางวัลอยู่เขียนหลายเรื่องอยู่ที่ผมรู้จักมีเรื่อง
อืม
The Dirt หลายคนอาจจะเคยดูที่เกี่ยวกับวงดนตรีMotley Crue ในช่อง Netflix ครับอันนั้นเขาก็เป็นคนเขียนหนังสือ
อ๋อในช่อง Netflix ฮะเคยเคยเคย
ที่สร้าง ใช่จิมมี่ ทอมมี่ครับใช่ นั่นแหละ ก็นั่นแหละก็คือพืชเอมมันไม่ใช่แค่ภาพ NFT มันเป็นโอกาสทางธุรกิจแล้ว แต่ก็จะมีหลายโปรเจกต์ที่ออกมาเป็นแค่ภาพแล้วก็ตายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเขา drive ไม่ได้ หรือหลายโปรเจกต์ก็โดนดึงพรมใช่ไหมครับโดน rug pull หายไปเลย
อ่า ใช่ครับผมก็
เคยโดนไหมครับคุณป้อม
<laughs> ผมนี่ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เข้าก็โดนเยอะอยู่นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า
ใช่ไหมครับเพราะโปรเจกต์มันเต็มตลาดวันละหลายร้อยโปรเจกต์อะครับมิ้นท์กันแก๊สกระจุยเลยอะคือแบบ
ส จริงครับจริง
นี่แหละจุดที่มันไม่ดีต่อโลกที่คนเขาว่าว่าโอ้ CO2 environmental impact ของ NFT เพราะมันไม่ใช่เพราะว่าเราใช้บล็อกเชนครับ มันเพราะว่าเรามิ้นท์โปรเจกต์กระจุยกันกระจายเพื่อที่พยายามแบบ profit เพื่อพยายาม flip ภายในหลังรีวิวอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับคือ
คือ เราไม่ระมัดระวังเนี่ยคือหลายคนก็มองถึงเงินนะเนาะตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ก็มองว่าเออมันทำเงินได้ มันก็ไม่ใช่ความผิดของเราหรอกทุกคนก็ พยายามจะ <laughs> ใช้ชีวิตของเราไปเออแบบ แต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่พวกที่เขาผลิตพลังงานตั้งแต่แรกที่เขาไม่เปลี่ยนไปเป็น green energy พวกที่เขาขุด coal พวกที่เขาขุดน้ำมัน
ใช่ครับผม ก็มีหลายประเทศนะครับผมที่พอมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง
เลยคิดว่า
NFT มากขึ้นเนี่ยหลายประเทศก็เริ่มใช้แบบพลังงานธรรมชาติมากขึ้นนะครับผม
Green ใช่ใช่ผมคิดว่าตอนนี้เห็นข่าวว่า Bitcoin มากกว่า 60%แล้วนะครับ ผมคิดว่า industry เนี้ยเป็น industry ที่พร้อมที่จะเปลี่ยนมากที่สุด แน่นอนว่ามากกว่าindustry ของพลังงาน เพราะเขาไม่ยอมจะเปลี่ยนหรอกวิธีที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้มันกำไรเยอะเหลือเกินแล้วก็มันต้องเปลี่ยน infrastructure เยอะมากใช้เงินเยอะมากในการเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมัน sustainable ไปตลอดกาลอ่ะมันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มแน่นอน
ผมว่ามันคุ้มนะครับผมกับโลกใบนี้นะครับกับคนที่เราจะได้ส่งต่อไปนะครับผมว่าอย่างนั้นนะ
แน่นอน ถูกต้องครับคือเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมไม่ค่อยจะบินไปทุกโปรเจกต์คือมันไม่ใช่ว่าจะ flip อย่างเดียวคือผม เชิงแบบ จะแบ่งพอร์ตนะครับอาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบ่งเป็นการ flip เพื่อไปทำทุนเพื่อที่จะ invest เพราะว่าการ flip มันไม่ใช่การลงทุน มันเป็นแค่เหมือนการพนันว่าเราจะถูกไหมแล้วมันจะ double ให้เราไหมมันจะคูณ5ให้เราไหมถ้าคูณได้โอเค you ถูก you ชนะถ้ามันไม่คูณ you ก็ลงทุนไปมันก็ค้างนอนอยู่ตรงนั้น แต่ถ้า invest จริงๆ เราต้องดูหลายปัจจัยที่ผมอาจจะเคยทวีตไปแล้วบางคนอาจจะเคยอ่าน มันมีหลายปัจจัยครับ แต่ว่าที่คุณป้อมถามจะได้ไม่นอก topic นิดนึงก็คือเรื่องการผลักดัน utility ของ NFT ของตัวเองนะครับมากกว่าสิ่งตก
ครับผม
ให้เสริมอะไรก็ได้ แม้แต่เครื่องปั้นดินเผาที่จะส่งไปให้เขาคือถ้าเราทำ sculpture ทำอะไรพวกเนี้ยจะส่งไปให้เขาเป็น gift เป็นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ทวีตเดี๋ยวเขาก็ Instagram บอกคนอื่นเองว่าเอ้ย artist คนนี้ reward เราแล้ว blah blah แม้แต่พู่กันที่อยู่ใช้ paint อยู่จะส่งไปให้เขาก็ยังได้เลย มันเป็นกิมมิคมันเป็นmemorabilia เฉยๆที่ให้คนเขาแบบ
จริงนะครับผม มันกลายเป็นสิ่งที่แบบว่า ทั้งผู้ซื้อและผู้ที่ขายเนี่ยมันเกิดสังคมขึ้นมาจริงๆครับผม
ใช่แล้วผมชอบตรงที่การเชื่อมโลก physical เข้ากับดิจิทัลให้มากกว่านี้ให้มัน แต่ที่ผมชอบเรียกคำว่า phygital คือรวมกัน physical กับดิจิทัลอยากให้มัน
อืม
เป็นหนึ่งเดียว โดยที่ได้ NFT ก็ได้ของจริง ตั๋ว Super Bowl ล่าสุดก็มีออกเป็น NFT ให้ถ้าอยู่ซื้อของจริง มันเริ่มจะ
โอ้ มีคนเข้ามาสำรวจในนี้ด้วย
ใครกระโดดข้ามหัวไปgrow money ให้ grow money hello เขาต้องคุยเขาต้อง add ผมใช่ไหมถึงจะได้ยิน
แต่จำเป็นต้อง add ครับผมไม่งั้นจะไม่ได้ยินครับผม
อ๋อโอเคเขาคงมาเยี่ยมชมเราเฉยๆ ก็นั่นแหละนะครับผลักดัน utility เองเพราะว่าทุกคนคือผมคิดว่าศิลปินไทยนี่เก่งเยอะมากๆหลายคน แต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่าแบบคือหลายคนจะปล่อยเป็นแค่ art เดี่ยวๆ คือแต่ผมก็มีหลายท่านที่ผมรู้จักอย่างคุณวิกที่ Ape Kids Club ตอนนี้แบบพุ่งกระฉูดที่กำลังจะออกเป็น Ape Kids Football Club ด้วยกับชอนเทอรี่
อ๋อ
แล้วก็นักบอลอันนั้นคุณวิกนะครับของเราคนไทยคือแบบโอ้โหผมเป็นแฟนคลับแกมาตั้งแต่นั่นแหละ
อันนี้ผมก็
2020 ตั้งแต่ผมเริ่ม ผมไปเห็นใน Foundation ว่าเอ้ย ชื่อ KHUNVIK ผมนึกคนไทยป่าวะผมเห็นคนอื่นมันมีแต่ชื่อแบบบีพงบีเพิลอะไรใช่ไหมตอนนั้นFewocious เฮ้ยคุณวิกน่าเป็นคนไทยผมก็เลยไปกดตามดูแบบโอ้ผมชอบงานเขาแล้วก็เป็นสไตล์แบบ 3D น่ารักแบบ ชอบแล้วก็มาเป็นลิงผมก็เลยเอาลิงผมเนี่ยให้คุณวิกทำ derivative ให้ตอนนั้นผมให้เขาทำเป็น Parent Club Ape Kids Club เป็น Ape Parent Club ผมก็เลยได้ตัวลิงของผมมาเป็นรูปแบบไอ้นี่ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งใน OG เหมือนกัน
อ๋อ
ภูมิใจมาก
ตัวลิงก์ที่อยู่ในทวิตเตอร์ของคุณคริปโตแมนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับตัวลิงที่หมวกแดงหมวก Bored Ape ครับผมเอาตัว
อืมอืมอืม
ทำเป็นลิงเด็กแต่เป็นแบบตัวผู้ปกครองแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยมาปล่อยโปรเจกต์ Ape Kids Club ที่เป็นลิงในโรงเรียนที่มีผู้ปกครองพวกนี้คือเขาก็ connect เนี่ยคือการสร้างตัวอย่างในการสร้าง Adventure สร้างจินตนาการให้คนจินตนาการตามไปครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเขาในโรงเรียนใน Kids Club ของเขา ว่าไปซื้อเพิ่มมาอยู่เมื่อวาน2ตัว เพราะว่ารอจะไปกดไอ้นี่วันที่3นะครับอย่าพลาดครับอันนี้ ที่จะน่าจะไปไกลเหมือนกันสไตล์แบบ แล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือนักฟุตบอลทั้งหมดเลยเยอะแยะเลยก็เลยผมว่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆมันจะออกน่าจะไปในแนวลิง
อืม
Bored Ape ได้ครับเพราะว่ามันพวกเซเลบริตี้เขามาซื้อเยอะผมเชื่อว่าคราวนี้ไอ้ Bored Ape เนี่ยก็จะเหลือแค่นักบอล พวก prince ที่รวยๆของโลกพวกที่มีเงินละลายน้ำแล้วก็
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
องค์กรลงทุนนั่นคืออีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเขาจะมองเห็นโอกาส ในการ commercialize จากลิงหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะทำธุรกิจแบรนด์โรงแรมแบรนด์อะไรก็ได้เขาจะรวมกลุ่มกันซื้อรวมเงินกันซื้อพวกนักลงทุนแล้ว วันนั้นพื้นฟลอร์ของ Ape ก็อาจจะไป200 ETH ก็ได้เพราะว่าเขาบอกล้านดอลลาร์มันทำง่ายๆจากถ้าเรามีลิงตัวหนึ่งถ้า you มีไอเดีย you ทำเงินล้านดอลง่ายๆเลยจาก NFT project หรือ project ในโลกจริงก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมคาสิโน connection เราเข้าไปคุยใน Discord ได้ถ้าเรามีลิงตัว NFT ตัวเนี้ย NFT มันใช้ Discord ในการ confirm ว่าเราเป็นเจ้าของนี้จริงเราก็เลยจะไปคุยกับคนในคลับนี้จริงๆได้มันก็เลยไม่ใช่แค่ภาพครับไม่ใช่แค่ JPEG แน่นอน
เอาละครับผมก่อนที่จะจบในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับของคุณคริปโตแมนนะครับมาพูดถึงเรื่องแบรนด์ maharaj กันหน่อยครับผมเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงแบรนด์
อ๋อ
maharaj กันเลยครับ
<laughs> อ๋อก็มันยังอยู่ใน early days มากๆครับผมเพิ่งสั่งผลิต ไลน์แรกไปเป็นกางเกงยีนแต่ว่า กำลังวางแผนว่าจะทำยังไงเพราะผมก็หา physical store ในอังกฤษอยู่ตอนนี้อยู่ในเมืองเชสเตอร์ครับอยู่ใกล้ๆแมนเชสเตอร์
อืม
ก็กำลังจะหาร้านในของจริงด้วย <laughs> คือซื้อในโลก Metaverse ก่อนที่จะไปเช่าร้านจริงอีกเพราะว่ากลัวมันราคามันพุ่งเพราะว่าเนี่ยที่ผมแบบติดถนนเนี่ยผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันทั้งบล็อกเนี่ยมันน่าจะมีบริษัทใหญ่ๆที่อยากจะมากวาดซื้อเพื่อสร้าง presence ของตัวเอง ในโลก Metaverse ที่ทุกคนจะพูดถึงแล้วผมก็เลยเชื่อว่า Decentraland เนี่ยเป็นหนึ่งในอันที่ใหญ่ๆเพราะเราเห็นหลายบริษัทแล้วแต่ใน Sandbox ก็เหมือนกันคือผมคิดว่าเขาคงอยากจะมีในทุกโลกกันแหละนะในที่สุดอะ ซึ่งล่าสุดผมก็ไปเข้าเลยไปใน Somnium Space เหมือนกันเพราะนั้นเป็น VR คิดว่าน่าจะสู้กับ Meta ของ Mark อารมณ์นั้นหรือไม่ก็อาจจะโดน Mark ซื้อผมก็ไม่แน่ใจ
โดนควบรวมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม
ก็โดนกวาดไปเลยครับเป็น monopoly เพราะว่าเครือเขาตอนนี้แบบ ecosystem เขาใหญ่มากแล้วแบบ โอ้ผมประทับใจมากกว่าในSandbox กับ Decentraland นะบอกตรงคือแบบ สำหรับ vision ของเขาแล้วก็ความพร้อมในการ สร้างในการสนับสนุนผู้สร้างคือใครเป็น 3D modeler ของคนไทยอะไรเงี้ยลองไปดูนะครับ Somnium Space ใครพวกใช้ Blender ใช้อะไรพวกนี้เป็นเนี่ยเราไปสร้างของขายในนั้นได้จริงๆแล้ว เราไปสร้างเฟอร์นิเจอร์เราไปสร้างรูปปั้นสวยๆแล้วขายให้คนซื้อเป็นเหรียญ Cube ได้แล้ว แล้วโลกนั้นแบบเป็น VR เพราะฉะนั้นสิ่งที่ you สร้างมันก็คือสิ่งที่ you เห็นในโลกจริงเนี่ยแหละ
อืม
มันอันนั้นคือแบบ วันก่อนที่ผมนั่งศึกษานี่คือแบบโอ้ผมต้องรีบไปซื้อเลยคือแบบ mind ผมแบบ blow ไปเลยอะแบบ oh my god นี่คือโอกาสที่แบบ ใหญ่มากๆจริงๆที่ทางบริษัททุกที่จะต้องการ เพราะมันคือ คนจะไปอยู่ในโลก Metaverse ในโลก VR มากกว่าโลกจริงครับในอนาคตอะ โดยเฉพาะมีโควิดเนี่ย เราจะนั่งอยู่ที่บ้านเราจะใส่แว่นนี่กัน จริง ๆ มันจะมีหลายอย่างมากให้ entertain เราจนแบบเราคาดไม่ถึงแบบจะทดสอบขับรถเทสลาคุณจะใส่แว่นแล้วไปทดสอบขับในโลก VR คุณยังไม่ต้องเดินไปที่ศูนย์ มันจะเป็นอย่างนั้นครับในอีกภายใน 5 ปีอะผมให้แบบรวมๆแต่ผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่านั้น
จริงนะครับผมพอเราเห็นการเติบโตของทุกๆส่วนของ Metaverse เนี่ย
ที่ ใช่เราเห็นแล้วครับ
มันทำให้เรารู้ว่าอนาคตมันเร็วกว่าที่เราคิดจริงๆครับ
ใช่ จริงๆครับมันมาเร็วจนตามไม่ทันจริงๆทุกคนก็รู้ว่าแบบถ้าหลับนอนแป๊บหนึ่งนี่ <chuckles> มันไปนู่นแล้วนึกออกเปล่าบางทีแบบโอ้ ก็เลยแบบนั่นแหละอยากให้ทุกคนผลักดันตัวเองครับแบบ เพราะว่าชอบงานศิลปะศิลปินคนไทยเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมอยากจะให้มี ETH เยอะกว่านี้ก่อนแล้วจะไปช่วยสนับสนุนเพราะว่าแบบ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าปล่อยลิงอะครับยังรอดูอนาคตว่าจะไปถึงไหน จะไปได้ราคาไหนแล้วค่อยมาช่วย support community อีกทีหนึ่งเพราะว่า อยากเห็นอย่างที่บอกอยากเห็น utility เยอะขึ้นจะได้มีผู้ collector ต่างชาติที่อยากจะ collect แค่มากกว่า art สวยๆอะเพราะ art สวยๆบอกตรงๆตอนนี้มันก็อาจจะยังแพงเกินไปที่จะต้องใช้เงินเป็นพันดอลลาร์หรือ600ดอลลาร์ในการซื้อ
จริงนะครับ จริงจริงจริง
digital art แต่ถ้ามี physical ส่งมาด้วยโอเคนั้นเป็นอีกเรื่อง physical ใส่เฟรมส่งมาด้วยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับค่อยๆคิดค่อยๆนี่กันไปแล้วก็มีตัวอย่างในศิลปินดังๆระดับโลกหลายคนที่เราติดตามแล้วก็เหมือนใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจเอานะครับแล้วก็ ให้ทุกคนแบบนั่นแหละสู้ๆ <chuckles>
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี่ครับผมคุณคริปโตแมนมีอะไรอยากจะบอกพี่ๆน้องๆชาว NFT ชาวไทย
ก็ ที่เน้นตอนนี้ที่น่าจะพูดถึงที่สุดเพราะว่าตลาดมัน crash มากันเยอะนะครับรู้ว่าทุกคนนี่ติดดอยกันเพียบเลยอยู่บนดอยกันเยอะมากเลยตอนนี้ ไม่แน่ใจคุณป้อมรอดตัวบ้างไหมได้ถอนไปเป็นstable coin บ้างไหมแล้วก็
สบายๆครับผม
รอดูก่อน อ๋อโอเคเรานิ่งๆเนาะเราแบบ ลงทุนระยะยาวครับผมที่อย่างที่บอกเงินเนี่ยที่จะเอามาใช้ลงทุนใน NFT อะไรเนี่ยอย่าหวังว่าแบบเห็นคนอื่นเขา flip ได้ภายใน2เดือนเอ้ยแบบ20 ETH อะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนมัน mint project หนึ่งแบบหมื่นกว่าชิ้นเนี่ยมันจะมี super rare กี่ชิ้นที่มัน flip ได้20 ETH up ซึ่งคุณอาจจะเป็น20คนจากหมื่นคนนั้นแต่ว่า ถ้าคุณต้องมาลำบากแล้วก็แบบไม่มีเงินจะกินหรือเครียดกับชีวิตเนี่ยมันควรจะเป็นเงินที่เราไม่จำเป็นต้องแตะมันในอีกอย่างน้อย2ปีข้างหน้า time frame ที่ผมคิดนะ ที่คิดว่ามันน่าจะ mainstream เข้ามาเต็มที่แล้วก็ adoption เต็มที่เนี่ย ถ้าไม่มีการสกัดโดยรัฐแบบหนักๆนะครับผมว่าน่าจะภายใน2ปีก็ การลงทุนพวกนี้มันจะอีกระดับหนึ่งมันจุดดอยพวกนี้มันจะเตี้ยมากๆในกราฟที่เราซูมออก ในอนาคต ก็อยากให้ระวังแล้วก็บริหารจัดการการเงินกันดีๆนะครับแล้วก็ ช่วยกันระวังเรื่องการ scam ดีๆในNFT community ตอนนี้แบบ scam เยอะมากลองไปเช็ค Twitter ของผมก็ได้รบกวนโฆษณาเลยนะครับ CryptoManCC
ได้เลยครับผมไม่มีปัญหาเลยครับ
จะคอยโพสต์เตือนอะไรที่มีข่าวอะไรที่แบบมาล่าสุดก็มีลิงโดนขายไปในราคาต่ำๆเพราะว่าเขาตั้ง listing ไว้ในกระเป๋าเก่าแล้วพอแบบส่งกลับไปโดยที่ไม่รู้ว่าตั้งนั้นไว้โดยไม่ได้กด cancel นะครับ listing สมมติตั้งไว้6เดือน เราส่งออกมา listing นั้นมันค้างไว้อยู่นะแต่ลิงเรามาอยู่ในกระเป๋าใหม่เราแล้วมันเลยขายไม่ได้แต่พอเราส่งกลับไปปุ๊บเราไม่รู้ตัวเนี่ยมันเด้งขึ้นทันทีคนอื่นมาสอยทันทีเลยในราคาเก่าที่เราตั้งไว้แล้ว6เดือนที่แล้ว
อืม
มีคนขายไป20กว่า ETH มั้งแล้วก็เขาก็เอาไป flip ในนาทีต่อมาได้120 ETH ไปทันที ก็ระวังเรื่องการส่งของออกจากกระเป๋าเรื่อง listing ให้ cancel listing ครับ เวลา บทเรียนของอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวอย่าเปลืองไม่เปลืองค่าแก๊สหรอกกด cancel ไปเถอะ listing บางทีมันถ้าเราไม่อยากจะอันนี้แต่ listing เราไม่ต้องรีบ cancel ก็ได้ใช่ไหมล่ะเรากดแก๊สต่ำๆก็ได้เดี๋ยวมันก็จะ pick up ไอ้ transaction ของเราเอง แต่ว่าอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันส่งออกอยากจะไปเก็บในกระเป๋านั้นอยู่แล้วไม่เป็นไรส่งออกไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกด cancel ด้วยมันยังตั้งไว้อยู่6เดือนแต่วันไหนที่คุณลืมแล้วคุณส่งกลับมาปุ๊บ listing เนี่ยมันจะซัดคุณหนักเลยนะ
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณคริปโตแมนมากนะครับผมที่ได้มาสัมภาษณ์
คุณป้อมมากเลย
ในครั้งหน้า
คุณป้อมนี่ครับ
ในครั้งหน้าผมจะชวนคุณคริปโตแมนมาร่วมแจมกันอีกครับผมแน่นอน
ได้ครับคุณป้อมมี land ในนี้อย่างเอ่ยจะได้ไปแวะไปเยี่ยมชม
ผมซื้อในตัว Continuum ครับผมเราใน
อ๋อใกล้
เราจะเล่นเกมมากกว่าที่จะไอ้นี่ครับ
ๆอ๋อดี ดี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 เรื่องวันนี้มันแล้วแต่สายจริงๆเนาะอันนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใน
ใช่ครับใช่ครับ
Twitter เดี๋ยวผมจะลองไปติดตามดูเหมือนกันน่าสนอยู่ใช่ไหมครับโลกนั้นสำหรับ gaming
ใช่ครับผมก็มันขึ้นอยู่กับความชอบอะผมว่านะส่วนนี้นะครับผม
เนาะจริงๆแหละบางคนชอบแบบพิกเซลน่ารักน่ารัก